ด้านหน้าก็จะมีโอเปอเรเตอร์นะครับ โอเปอเรเตอร์ก็จะมีการ คอยดูอยู่นะครับ ว่า reception ก็จะคอยดูได้ว่าคอยเปิดประตูมีระบบ magnetic lock อะไรอย่างนี้อยู่ครบชุดเลยนะครับ อยู่ทุกอย่างอยู่ครบ นะครับอันนี้ประตูด้านหน้า ก็เป็นกระจกทั้งหมดนะครับ โอเค ส่วนห้องด้านนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องรับแขก ห้องรับแขก ซึ่งก็จะมีการเวลามีคนมาพบนะครับ ก็จะมีโต๊ะนั่งมีอะไรตรงนี้ได้นะครับ เป็นอีกห้องหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินไปด้านหลังก็มีประตูกั้นเรียบร้อยนะครับ ก็ขึ้นข้างบนมีห้องน้ำขึ้นข้างบนได้แล้วก็ ไปด้านหลังได้นะครับ โอเค ชั้นหนึ่งด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นห้องครัวนะครับสำหรับพนักงานนะครับ ห้องครัวแล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีด้านหลัง ด้านหลังเนี่ย ทางออกไปนี่ก็จะเป็น store นะครับ store ชั้นล่าง store ชั้นล่าง ซึ่งเดี๋ยวจะไปดูทางทะลุอีกตึกหนึ่งอ่ะเดินทางนี้ได้ไหม store ชั้นล่างเนี่ยก็จะมีชั้นเก็บของมีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ store ด้านหลังแล้วก็มีประตูที่จะออก store ด้านใน เดี๋ยวไปดูข้างหน้าด้านนู้นกันครับ store นะครับ ก็จะมี store ด้านล่างชั้นล่างของชั้นหนึ่งนะครับ ชั้นหนึ่งก็จะมี store ฝั่งนี้เมื่อกี้มีประตูออกไปก็จะเปิดออกไป store ด้านหลังได้นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูภาพรวมๆกัน โอเคนะครับ ด้านล่างก็มีห้องน้ำนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมี เป็นบอร์ดต่างๆ ส่วนตรงนี้จะเป็นชั้นลอย ชั้นลอยเนี่ยก็จะแบ่งโซนออกมาเป็นตรงนี้เป็นห้องประชุมใหญ่นะครับ ห้องประชุมใหญ่ ห้องประชุมใหญ่นี่คือมีการต่อเติมเพิ่มนะครับ มีการต่อเติมเพิ่ม ผมให้ดูเลย อันนี้ห้องประชุมใหญ่ นะครับ ถ้าจะดูตรงนั้นก็ต้องดูตรงนี้ด้วย นี่ว่าเป็นชั้นลอยนะครับ ชั้นลอยจริงๆ ส่วนห้อง ที่เห็นตรงนั้นก็จะเป็นห้องผู้บริหารนะครับ ห้องผู้บริหารซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของชั้นลอยเดี๋ยวเราเข้าไป เราข้ามไปตึกหนึ่งนะข้ามไปฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหลังนี่จะเป็น store นะครับ store นี่ก็ถูกต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับ store นี่จะเป็น store ใหญ่นะครับ store ใหญ่เลย แล้วก็ ทะลุกันเป็นห้องกว้างนะครับ แล้วก็มี ถ้าเราเข้าไปดูนะครับ จะมีช่องเพื่อเอาของขึ้นมาจากข้างล่างนะครับ ช่องเพื่อรับของขึ้นมาจากข้างล่างด้วย โอเค ก็ถ้าเราดูภาพนะครับก็จะเห็นว่า store เนี่ยมีทั้งสองฝั่ง ทะลุกันยาวเลยนะครับทะลุกันยาวเลย แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นห้องผู้บริหารตามที่แจ้งไว้นะครับก็คือ ก็แล้วแต่จะประยุกต์นะครับก็จะเป็นห้องหนึ่งนะครับ โอเคครับแล้วก็เรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่ลืมแจ้งไปก็ตู้สาขาโทรศัพท์เมื่อกี้เราจะเห็นด้านบนจะเห็นตู้ MDF นะครับด้านบนจะมีตู้ MDF ตัวนี้ก็จะเป็น ตู้สาขาโทรศัพท์ของ Force นะครับ เบื้องต้นก็ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ส่วนตรงนี้เป็นชั้น2นะครับชั้น2เนี่ยฝั่งหนึ่งก็จะเป็นห้องเก็บเอกสารนะครับตอนนี้ยังมีเอกสารอยู่เลยนะครับห้องเก็บเอกสารเดี๋ยวเราลองมาดูนี่ผมดูให้ดูครับกว้างๆห้องเก็บเอกสารนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็ จะเป็นห้องน้ำนะครับก็คือมีห้องน้ำทุกชั้นแหละพูดง่ายๆแล้วก็ด้านในนะครับก็มีเจาะทะลุ2ห้องนะครับเป็นออฟฟิศพร้อมทำงานนะครับ ออฟฟิศพร้อมทำงาน ทั้งสองฝั่งผมให้ดู ภาพกว้างๆนะครับก็ประมาณนี้ ประมาณนี้ แล้วก็ระบบ network เนี่ยจะเห็นว่ามีเต้ารับแลนกับโทรศัพท์เรียบร้อยนะครับซึ่ง ก็จะมีการวางระบบไว้อย่างดีนะครับตรงนี้ก็จะมีสวิตช์ network นะครับสำหรับทำงาน ระบบ network LAN ตรงนู้นก็จะเป็นโทรศัพท์นะครับ มี UPS มีสำรองไฟอะไรเรียบร้อยนะครับเครื่องปรับอากาศมีอยู่ครบนะครับทุกอย่างครบถ้วนพร้อมใช้งาน เดี๋ยวเรา ไปดูชั้นอื่นต่อครับ ชั้น3นะครับชั้น3ก็จะเป็นห้องออฟฟิศโล่งๆนะครับโล่งๆเลยก็คือ2คูหาทะลุกันนะครับ2คูหาทะลุกันอย่างนี้เลยลองดู อ้าวเรามาดูกันจากมุมนะ นี่2คูหาทะลุกันนะครับห้องน้ำก็จะมี2ฝั่งนะครับเพราะว่าเป็นอาคารพาณิชย์2ชั้นนะส่วนด้านบนเนี่ยจะเป็นดาดฟ้าดาดฟ้าก็จะมีพวกแท้งน้ำปั๊มน้ำร้อยเลยนะครับ